Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ้ย
อ่า นี่ เดี๋ยวยืนไว้ดีนะเดี๋ยวแม่ไป
ทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะไป
อ๋อ
อ่า
เหรอเหรอ
ยืนเอออันนี้ อ่า อันนี้แม่จะอ่านอันนี้ให้ฟังอ่า
อ๋อโอเค
อวยพรอ่านอ่าน
ได้ได้
อยากจะไม่อยากให้ฟังได้ยิน
เรื่องใหญ่เลยอ่ะ ไม่มีน้ำตา
19 มีนาคม 64 วันนี้เป็นวันครอบครบรอบวันเกิด 40 ปีกันแล้วนะลูกก้อยของแม่ เราไม่มีโอกาสจะได้บอกรักกันสักเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันดีวันมงคลของครอบครัวเรา เราทั้งครอบครัวพ่อแม่อาลูกๆหลานๆมาพร้อมเพรียงกัน มาร่วมแสดงความยินดี รักและสามัคคีกัน แม่ขอบอกกับลูกว่าแม่รักลูกที่สุดในโลก และห่วงใยเสมอมาขอให้ลูกมีหลานให้แม่เร็วๆนะลูกขอคิดถึงนะ
จำไม่ได้เหรอยังต้อง
มีมีอะไรจะบอกแม่ป่ะ
ไม่ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาก็จะรักทุกคนค่ะ
อ่ะ
นางงาม
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอา
เอาเมื่อกี้เหรอ
เอามาเก็บ
เอาเมื่อกี้ก็
เอาเนี่ยเนี่ยนะลงยืนยืนขึ้นยืนขึ้น
เมื่อกี้เป็นอะไรเหรอเมื่อกี้ยืนขึ้นเดี๋ยว
ยืนขึ้น ยืนขึ้นอ่ะตาสายตายาวไอ้พี่ติดช่วยอ่าน
Happy Birthday พี่ขอให้ก้อยมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใด สมความปรารถนาเจริญทั้งทรัพย์และปัญญา
ขอบคุณค่ะ
อ่าไอ้เอาไอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปเออ
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ของบ้านเราไอ้ชาร์จนะ
ว้าว
น้องชาน้องชา
เออน้องทานอะไรอ่ะ
อ่าพี่ติ๋มอ่ะมีเหมือนกันมี
อ๋อพี่เซนอ๋อยังเขียนไม่เสร็จ
มีเป็นตัวแทนตัวแทนบ้านเรา
ไม่เขียนพี่เซนยังเขียนไม่เสร็จ
อ่า
อาอาอาตีบ้างเปล่า
มามา อาติอาติอาติของอาติครับ
เฮ้ยมันลงตกที่ไหนไป
มาเออ
อ้าวตกไปไหน
อ้าวเธอเดี๋ยวกันนี่
อะไรนะ
แค่อ่านแค่
อ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน
หันทางนี้เออหันทางนี้
อะไรนะเออ
เอออยู่ในเฟรม
กระดาษไปไหนวะ
แสดงใช่ไหมแสดง
ฮะ
แสดงเปล่า
ใช่อ่าอ่าอ่ามายืนตรงนี้ยืน
นี่นี่เลยลูกพี่กูเลย
จะได้เห็นจะได้เห็น
ไปลงไปตรงนั้นนี่ตรงนู้นเนี่ย
พี่พี่ไหนยืนนี่ยืนนี่เออ
ไม่บอกคิวเลย มีความรู้สึกเหมือนวันวันแต่งงานมากกว่า
ข้อความน่าอ่านนะเนี่ย
อ่า
มีข้อความน่าอ่านของครอบครัวเรานะเนี่ย
จริง ชอบอ่ะชอบคิวนี้อ่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว
นะจ๊ะ อ่า
And normally it's the birthday I will make a speech, eh?
เฮ้ยไอ้ก็ make speech ตลอด
Have to make a speech.
อ้าว
แล้ว
ไอ้น้องทาน
อ่าตาใครเลย
ของครอบครัวเราเร็วน้องทานไปน้องทานไป
ตาเหรอ อะแล้วใครจะถ่ายให้ทานอะ
น้องทานเดี๋ยวทานให้เดี๋ยวทานให้ไปน้องทานเข้าไป
อ่า
เอาไปเร็วอ่า
เดี๋ยวจะได้ขยี้มันได้
อ่า
โอ้ย
โอเค
สุขสันต์วันเกิดอาก้อย ขอให้อาก้อยสุขภาพแข็งแรง ขอให้อาก้อยมีลูกเร็วๆ เราจะได้ไปเล่นกับตาเร็วๆ
อ่า
ขอให้อาก้อยดูแลสุขภาพร่างกายดีๆ พักผ่อนเยอะๆ หนูจะได้เล่นกับน้องไวๆนะคะ
เอ้ยกัดเกิดเอ้ยเอ้ย
เขาก้อยเปล่า
อะเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวที่รองเท้า
อะมามาเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันอะตรงไหนตรงยืนข้างๆลุงยืนหลังยืนหลังลุงต
ถ่ายรูปถ่ายยังไงอะ อ่าเอาอย่างเงี้ย
อ่าจะได้เห็นลุงลุงจะได้ลุงจะไม่ขยับอะเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไป
อ๋อ เอ้า
ถ่ายรูปเดี๋ยวให้น้องก็ถ่ายรูปให้
เหมือนงานแต่งไงไม่รู้
เอาไม่ถ่าย
มาดิเข้าไปถ่ายนี่เดี๋ยวให้ ถ่ายรูปให้หน่อย
ตามมาลูกไหม
ตามมาลูกไหม
อ่า
พิเศษนะ
พี่เจนมา อันนี้ถ่ายถ่ายเป็นวิดีโอนะกดตรงนี้เป็นถ่ายรูปนะ อันนี้มันวิดีโอรันต่อเนื่องอยู่แล้ว
เอา
คุณกดตรงนี้เป็นถ่ายรูปโอเค
ถ่ายรูป
เบฟมาเบฟ
ต้องนับไหมครับหรือว่า
ไม่ต้องเป็นไรคุณคุณชับไปเลยเออกดดูเออเข้ามาเนี่ยเออนั่นน่ะอ่าลุงตีเข้ามาพี่แปรเข้ามานี่ที่ไหนอ่าอ่าที่ไหนอ่าอันนี้ครับครับครับอ่าอะพ่อพ่อ
กดกดไปเลยนะครับ โอเคครับ
อะนะอ้าวอ้าวนับหนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
กดไปหลายลูก
ได้เลยได้เลย
ที่รักไม่เห็นพูดอะไรเลยอะ
อะพิเศษพูดหน่อย
มามาต้องพูดแล้ว
เอากิน
อ่ามา
อ่าพูดแล้วพูดแล้ว อ่า
You know what those flowers?
Lotus
พรุ่งนี้ไปใส่บะเอาไปเอาไปถวายพระอีก
Protea, yeah. It's beautiful, huh?
ขอมีดกับ
This we should dry, let it dry. Keep it and let it dry. It's
อะ
น้องทานลูก
beautiful.
อ่าพูดพูดกล้องหน่อยพูดกล้องหน่อยเร็วเดี๋ยวจะไปตัด
ถ่าย ขอบคุณทุกคนที่มานะก็รักทุกคนมากเลย
happy happy
ขอบคุณนะคะพี่เสร็จตัดได้เลยค่ะ
รู้สึก.